สวัสดีครับ พบกับรายการเฟี้ยวขั้นเทพรายการที่เปลี่ยนคุณจากคนธรรมดาให้กลายเป็นคนดูดีกับผมเอกพานุครับและจาก EP ก่อนๆครับที่มีเม้นท์เข้ามาเยอะมากแล้วผมไปอ่านดูนะครับผมส่วนมากที่อยากให้ทำคือเกี่ยวกับเรื่องทรงผมนั่นเองการเซ็ตผมยังไงรูปหน้าไหนเหมาะกับทรงผมอะไรนะครับวันนี้ผมได้หยิบมาทำให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วครับว่ามีทรงอะไรกันบ้างไปดูกันเลย หุยหน้าอย่างเท่อย่างเงี้ยต้องทรงผมวินเทจเลยแบบ
ไหนอะ
ปาดเรียบแป้ให้มันไปทางซ้ายหรือขวาเท่ๆเลยใช่มันจะเพิ่มความมีสไตล์ให้เท่แน่นอน
นี่เหรอ
ขั้นตอนแรกครับก็หลังจากสระผมเสร็จเราก็ใช้ไดร์ครับเป่าผมแล้วก็ใช้หวีครับดึงผมขึ้นเพื่อให้มันดูฟูแล้วมี volume ครับผมหลังจากที่เราเป่าผมเสร็จแล้วครับเราก็ใช้แว็กนะครับห้ามใช้มูสกับเจลนะครับผมถ้าใช้มูสกับเจลแล้วผมมันจะทำให้เราแบบลีบแบนนะครับไม่พองนะครับก็หลังจากที่ใช้แว็กครับก็ดึงผมขึ้นมา ต่อไปก็คือสเปรย์ครับฉีดเพื่อล็อกผมให้อยู่ทรงทั้งวันนะครับผม เป็นไงครับผู้ชายหน้าธรรมดาแล้วก็สามารถเปลี่ยนให้กลายเป็นผู้ชายดูดีได้ผมเฟี้ยวขั้นเทพไหมล่ะครับผม และสำหรับใครนะครับที่รูปหน้าเหมือนน้องปอยนะครับที่มีรูปหน้าอวบๆนิดนึงนะแต่ถ้าเราเซ็ตผมปุ๊บเนี่ยหน้าเราก็จะดูยาวขึ้นครับเพราะว่าการที่เราเปิดผมขึ้นจะให้เราหน้าดูดีขึ้นนะครับผม หลังจากที่น้องปอนสระผมเสร็จครับก็ใช้ไดร์ครับเป่าผมให้แบบดูฟูๆขึ้นให้มีวอลลุ่มครับ ทำเองได้ครับตรงนี้ไม่ยากแล้วก็ข้างหลังครับก็กำ เทคนิคคือการกำเลยครับ ต่อไปก็คือสเปรย์ครับผมเพื่อให้ผมอยู่ทรงทั้งวัน และสำหรับใครที่รูปหน้าเหมือนน้องปอนนะครับถ้าปัดผมขึ้นปุ๊บรับรองเฟี้ยวแน่นอนครับผม พ่อหนุ่มวินเทจมีหนวดด้วยแต่หน้าเหมือนปลาคาร์ฟ ล้อเล่นเดี๋ยวผมจะจัดการทรงผมให้แบบดูเนี้ยบสมกับเป็นพวกวินเทจเลยครับ
เท่ป่ะ
รับรองไม่ใช่ถีบเลย
ขอดู
รับรองครับ
ขอดู
ได้ครับผม สำหรับใครที่จะเซ็ตผมทรงวินเทจนะครับไม่ควรใช้แว็กแบบธรรมดาครับต้องใช้แว็กแบบพวกวินเทจครับคือพวกแว็ก pomade นะครับผมก็ซึ่งเพื่อให้ผมเงางามทั้งวันครับผมนะครับแล้วก็ลูบครับแล้วก็ใช้หวี ครับตวัดอย่างนี้ครับ ใส่เป็นอย่างนี้ครับ สำหรับการเซ็ตผมแบบนี้นะครับหลังจากเราเซ็ตแล้วไม่จำเป็นต้องฉีดสเปรย์นะครับผมเพราะว่าอันเนี้ยมันก็แข็งอยู่ทรงแล้วครับไปฉีดสเปรย์ไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับผม เป็นไงครับผมสำหรับหนุ่มหน้าปลาคาร์ฟครับ หล่อไหมครับผมทรงวินเทจถูกใจไหมครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทรงผมแต่ละทรงครับเพื่อนๆต่อไปนี้ก็คงไม่มีปัญหาเรื่องการเซ็ตผมแล้วนะครับเพื่อนๆลองไปทำดูกันนะครับผมและที่สำคัญนะครับต้องขอบคุณร้านพอใจแฮร์สไตล์นะครับผมที่ให้ยืมสถานที่ในการถ่ายทำนะครับผมใครอยู่ใกล้อินทามระอย่าลืมมาใช้บริการที่นี่ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์เพจเฟี้ยวเทพนะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นข้างล่างนี้เลยนะครับเนี่ยข้างล่างนี้ไปกดไลค์ครับไปพูดคุยกับผมในนั้นก็ได้นะครับผมและที่สำคัญครับในสัปดาห์หน้าหรือสัปดาห์ต่อไปอยากให้ผมทำอะไรก็เม้นที่ใต้คลิปนี้เลยครับผมกด Subscribe ด้วยครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับผมและวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ <laughs> น่าสนใจแน่นอน ชวนติดตามด้วย